ต้องถามอาจารย์โจ้แล้วเนี่ย โอเค
ห้องอะไรนะห้องนี้
เริ่มยังเริ่มยังอ๋อ
เริ่มแล้ว
อ่าวันนี้เราจะ มานมัสการพระเจ้าร่วมกันที่ อะไรก็ว่าไปเอาบอกดิให้โจ้พูดดีกว่า
เอ้า
<chuckles>
จะพูดจบอยู่แล้ว
เออดูบรรยากาศในห้อง
ให้อาจารย์พูดได้เหรอ
นี่นี่เดี๋ยว
แนะนำกันหน่อย
เดี๋ยวคนยังไม่เข้ามาเนาะเข้ามาเป็นบางส่วน
วันนี้เป็นวันคริสต์มาส
อืม
โบสถ์นี้จัดงานจับ
ปกติ
รางวัลเลย
ปกติคนจะเต็มห้องนี้เลยใช่ไหม นี่มีคน
วันนี้รอบที่สาม
ข้างบนข้างบน
มี
แล้ว
ก็มี
มีคนทยอยกำลังทยอยเข้ามาเยอะเลย
คนใหม่มาเราต้องนั่งหน้า
อืม
จะได้
เรา
พุ่งเข้าไปหาทาน
เริ่มอีกแล้ว
แถวแถวข้างหน้า แถวข้างหน้านี่คือ
แถวหน้านี่คือเป็นแถวของผู้ประสบความสำเร็จ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นบุคคลนั้น
เป็นผู้ประสบความสำเร็จ
อย่างที่ที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยเราถามเขาได้ไหม
ถามได้
เหรอ
เป็นนักดนตรีอยู่ข้างบนนี่แหละ
อ๋อ
เป็นทีมนมัสการ
อ๋อนี่คือกลุ่มนี่คือกลุ่มนักดนตรี
ถามได้เลยถามได้เลยครับ
โอเค ดูกันดูกัน คนเยอะมากเลย ดูบรรยากาศ
คือปกติถ้าเป็นรอบรอบสองคนจะเต็มหมดเลยถ้ารอบหนึ่งกับรอบสามก็อาจจะแบบประปราย
อืม อืมเวทีนี้อลังการมากเลย
เวเวทีนี้อลังการมาก
อืมนี่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ มีมีถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมมีคือ
มีครับเป็นเพจของคริสตจักรเลยชื่อว่าคริสตจักรเสรีภาพเลยเดี๋ยวจะให้ดูเป็นไลฟ์สดที่บริษัทที่ที่
อ๋อ อ๋อแล้วกลุ่มที่เขายืนข้างหน้านู้นคือ
ไหนครับเป็นเขาเรียกว่าอ่าทีมปฏิคมปฏิคมก็คือคอยดูแลพวกเราในการต้อนรับแล้วก็ในการ
ในที่อยู่มุมห้องนะ
ทำทุกอย่างเป็นเหมือนผู้ดูแลเราอารักขาเราอะครับ
อืมสำหรับคนใหม่
สำหรับทุกคนเลยที่มา
สำหรับทุกคน
เป็นผู้อารักขาเป็นผู้ดูแลรับใช้อะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะมาอารักขาเราใช่ไหม
ก็เราไม่รู้อะไรเขาก็บอกได้หมดครับ
อ๋อกลุ่มที่ยืนตรงประตูนะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นทีมทีมปฏิคม อ่าปฏิคมก็คืออย่างเช่นเดินถุงถวาย
อ๋อ อ๋อ
หรือรับใช้พี่น้องทุกคนที่เข้ามาไม่รู้ไม่รู้จุดตรงต่างๆตรงไหนห้องไหนหรือว่าแม้กระทั่งเอ่อผู้เชื่อใหม่ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำได้
อ๋อ
ทุกเรื่องเป็นปฏิคมหรือว่าเป็น เป็นบริการ
อืม
ของโบสถ์อย่างเงี้ยครับเป็นบริการของโบสถ์
อืม กลุ่มนี้ก็เป็นนักดนตรี
เป็นนักดนตรีเรียกว่าทีมนมัสการ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเพลงประเภทไหนเพลง
เป็นเพลงประเภทสนุกสนานแล้วก็เป็นเพลงนมัสการส่วนใหญ่เป็นเพลงนมัสการหมดเลย
แต่วันนี้เราจะได้ฟังเพลงกันเนาะ
เพลงนมัสการ
อ๋อเป็นเพลงเพราะๆไหม
นะครับไม่ใช่เป็นเพลงสากลหรือว่าเป็นเพลงอะไรทั่วไปนะฮะเป็นเพลงนมัสการโดยเฉพาะ
อ๋อ
ที่ที่ใช้นมัสการในโบสถ์โดยเฉพาะ
อ๋อ ครับ อืม
นี่เนี่ยให้ดูโบสถ์
คน
ให้ให้ดู
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมี เขาเรียกว่าดำเนินรายการเราจะถ่ายทอด
ครับ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เห็นบรรยากาศตอนที่กำลัง
คนก็ทยอยขึ้นมา
ผู้คน กำลังทยอยเข้ามา